สวัสดีครับ
ดูไม่ได้เดี๋ยวไปพาเขาทีหลัง
เอฟ ซี สวนป่านานาชาติ หลังจากที่ห่างหายจากการลงคลิปยาวไประยะหนึ่งครับ วันนี้มีโอกาสได้ มาตัด
ถ่าย
กิ่งจันทน์แดงอินเดียครับ
เออเราเราสิตัดให้อยู่ขอเราอยู่เราว่าอันนี้ล่ะ
Pterocarpus santalinus กิ่งนี้
เราสิตัดให้อยู่แต่ว่าเอาไปดองยาซะ
จะเอาไปทำยาครับทำสมุนไพร ก็กิ่งเล็กนี่ครับ กิ่งเล็ก
ถ่ายไปเรื่อยเลย
ขวามือครับ
จะเอาลง YouTube
พอดีมีลูกค้าเขา จะเอาไปทำสมุนไพรครับ ก็คัดเลือกกิ่ง กิ่งนี้ เส้นรอบรอบวงประมาณ ยี่สิบ นิ้วครับ เส้นรอบวง ยี่สิบ นิ้ว ก็ตกลง
ที่ไม่โดน
ซื้อขายกันในราคา หนึ่งหมื่น บาทครับ
เล็กนี่
เออบ่เกี่ยวกันมันบ่
ก็เดี๋ยว จะได้ทำการตัดครับ อย่างเป็นที่ทราบวันนี้ครับว่า จันทน์แดงอินเดียเนี่ยมีสรรพคุณด้าน
เออนี่แหละ
เวชภัณฑ์ เวชสำอาง ทำสมุนไพร ทำ เครื่องสำอางได้ครับ แล้วอีกอย่างนึงคือเป็นไม้ในพุทธประวัติครับ จันทน์แดงอินเดียนี่จะมีสารพิเศษอยู่สองตัว ก็คือสาร ทอเรียมและก็ยูเรเนียมครับ จะมีปริมาณน้อยแต่ว่าไม่แน่ใจนะ ที่ปลูกในไทยอ่ะมันจะมีสารสองตัวนี้อยู่ป่ะ ก็ไม่ไม่ได้รู้อ่ะ แต่ว่าข้อมูลอ่ะมันจะมีสารตรงสองตัวนี้อยู่ ในเนื้อไม้ครับของจันแดง เราก็ทำการตัดครับ
ไม่ไม่โดนสายไฟมั้งดู
จากที่ตกลงกับลูกค้าเรียบร้อยว่าจะเอากิ่งเนี้ย
น่าจะเฉียวๆปะ
ทำการตัด
อืม
กิ่งนี้มันจะ
บ่บ่โดนดอก
เยื้องๆออกไปทางสายไฟหน่อยครับก็พอดี
ที่หนีโดนนะ
ตัดออกจากสายไฟด้วย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องการให้มีลำลำต้นเดียวครับ ก็พอดีตกลง ตัดแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียเปล่าครับ ก็ มีมูลค่าด้วยครับ กิ่งเดียวครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะได้จัดส่งให้ ลูกค้าครับ จันทน์แดงอินเดียเนี่ย สำหรับท่านที่สนใจ ที่จะปลูกป่านะครับ ผมว่า แนะนำนะครับ มันมีมูลค่าแต่ตอนต้นนะครับ เรายังไม่ต้องรอ ถึงว่า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปี เราใช้ประโยชน์ได้ตั้งแต่ตอนต้นเลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ผมก็มีการตัด ตัดตัดกิ่งเล็กๆไปไปเสียบยอดนะครับ อ่าก็ ตัดกิ่งเล็กๆไปเสียบยอดไปขยายพันธุ์ อ่าลูกค้าก็มีสั่งมาเยอะครับ อ่าปีนี้ยังยังยังต้องรอสักพักหนึ่งถึงจะมีการ ตัด ตัดยอดเล็กๆไปเสียบยอดนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดกิ่งใหญ่ไปก่อน ตัดไปทำสมุนไพรครับ มีประโยชน์ สารพัดนะครับ จากข้อมูลที่เอาไปเข้าห้องแลบ แต่ว่า เอกสารที่เป็นข้อมูลว่ามีตัวยาอะไรมั่งอะไรมั่งเนี่ย คุณหมอเขายังไม่ให้ paper ออกมา เผยแผ่ อย่างที่ผมเคย
นี่นี่เออยกนี่เออ
เรียนไว้ แต่ว่าด้านสมุนไพร ที่เบื้องต้นเนี่ย แต่ว่าเจ้านี้ผมไม่รู้นะว่าเขาไปทำสมุนไพรประเภทไหน เออ ผสมสมุนไพรยังไง แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยแล้วก็มี เพื่อนๆสมาชิก ที่เขาเอาไปทดลอง ก็ได้ผลดีครับ เอาไปดองยา เอาไปต้ม แก้ปวดเมื่อย ปวดข้อปวดหลังปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี บาง บางท่านก็บอกว่า เหมือนยาโดปประมาณนี้ครับ ก็คือการทดลองเนี่ยก็ มี สี่สิบห้าสิบ ท่านนะครับ ที่ที่ที่เอา ไปทดลอง ดองเหล้าเอาไปต้มกินเนี่ยเขาบอกว่าดี ครับ Red sanders หรือว่าจันแดงตัวนี้ มีมูลค่าสูงมากครับ ที่ ตลาดจีนต้องการมากครับ เฉพาะในไทยเนี่ย เฉพาะในไทยเองเนี่ยครับ ต้องการตั้งแต่ยอดนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่กิ่งเล็ก ยันกิ่งใหญ่ ยันทุกส่วนของ ของจันแดงเลยครับ ใบก็ ไปต้มเป็นยาได้ครับ ต้มเป็นสมุนไพรได้ ทุกส่วนครับ อย่างกิ่งเนี้ยที่ตัดลงที่จะตัดลงมาเนี่ย ก็คือเอาหมดเลยนะครับ ไม่ไม่มีทิ้งสัก สักส่วนเลยครับ ต้องจัดส่งทั้งหมด ทั้งใบทั้งกิ่งเล็กกิ่งน้อยกิ่งใหญ่ เอาให้หมดเลยครับ ต้นนี้ก็ เดือนพฤษภาคมนี้ จะครบหกปีครับ ต้นนี้ทั้งทั้งแถวเลยครับ ทั้งแถวทั้งทุกต้นที่ที่เห็นเรียงเรียงรายกันเนี่ย ลงปลูกวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ วันนี้ก็วันที่ วันที่สอง ที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ วันที่ตัดเนี่ย ก็ต้นก็ประมาณนี้ครับ เส้นรอบวงของต้นบางต้นก็ได้ถึงสามสิบหกนิ้ว บางต้นก็สามสิบ อะไรประมาณนี้ครับ เฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณสามสิบกว่านิ้วครับ เส้นรอบวงครับ อายุเกือบจะหกปี ก็ถือว่าเติบโตได้ดีครับ โตได้ดี อ่า ช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับ พอเขาตั้งตัวได้ปีที่สองที่สามที่สี่มาเนี่ย โตแบบก้าวกระโดดนะครับ อ่า ก็คือตัวอย่างนี้คือในสวนผมนะ ในสวนผมแต่ถ้าสวนท่านอื่นๆนี่ก็ อ่าก็ ยังไม่โตเท่านี้ครับ จากที่ผมตั้งข้อสังเกตก็อีกอย่างนึงคือมันอาจจะเป็นเพราะ ที่สวนผมเนี่ย มันเป็นดินถมใหม่ครับดินไม่แน่น รากเขาอาจจะเดินได้ดี ก็เลยโตไวก็เป็นไปได้ครับ การดูแลรักษาเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยครับ ลงปลูกก็อย่าง ที่ก็ใส่ปุ๋ยคอกไปหนึ่งปุ้งกีครับลองก้นหลุมไป แล้วก็ หลังจากนั้น หนึ่งปีที่สองที่สามเนี่ยผมก็ให้ปุ๋ยคอกครับ รู้สึกให้ปุ๋ยคอกไปสองปีเองครับ ปีที่สองที่สาม หลังจากนั้นก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ปล่อยเขาโตไปโดยธรรมชาติครับ ปีนี้ก็รอลุ้นติดฝักอีกทีนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ติดดอกอยู่สองต้น ติดฝักอยู่ต้นหนึ่งแต่ต้นต้นที่ติดฝัก ดันล้มครับล้มล้มทั้งต้นเลยก็เลยไม่ได้ฝัก อีกต้นหนึ่งที่ติดดอก แต่ก็ไม่ติดฝักครับ ปีนี้รอลุ้นอีกทีครับว่า จะได้ฝักได้ผลไหม ช่วงนี้เขากำลังผลัดใบครับ ต้องรอลุ้นครับว่าจะได้เมล็ดที่เมืองไทยหรือยังปีนี้ ส่วนผมก็แล้งๆอย่างนี้ครับสภาพแล้งมาก ดูใบเขาร่วงเต็มไปหมดนะครับ แต่จันแดงเนี่ยสบายมากเลยครับ ยิ่งแล้งยิ่งชอบ ไปได้ดีครับไปได้ดีกับเมืองไทย แนะนำนะครับแนะนำจันทน์แดงอินเดีย Pterocarpus santalinus แนะนำปลูกนะครับ ปลูกไว้ ไม่เสียหายครับไม่ไม่เสียหลายเลย สรรพคุณครบทุกด้านครับ แก่นไม้ก็สวยราคาก็แพง ไปทำเฟอร์นิเจอร์ชั้นสูงไปทำอะไรไปทำสมุนไพรไปทำเครื่องสำอาง สารพัดครับจันทน์แดงอินเดีย ท่านใดที่ยังไม่ได้ปลูกก็หาไปปลูกติดสวนนะครับ ไม่เสียหลายไม่เสียหลาย อย่างที่สวนผมนั่นก็ปลูกไว้จำนวนหนึ่งครับไม่เยอะ ประมาณสักสี่สิบต้นครับ พื้นที่มีน้อยเราก็ต้อง แบ่ง แบ่งกันปลูกครับแบ่งกัน <laughs> มีปลูกหลายชนิดครับที่สวนเนี่ยพื้นที่น้อย พื้นที่น้อยแต่ก็เลยต้องจัดสรรให้มัน เหมาะสมกับพื้นที่ครับเฉลี่ยเฉลี่ยกัน จะได้หลายๆชนิด ไม้ต่างประเทศที่ ที่ปลูกในไทยครับที่ราคาท็อป สิบ ในตลาดโลกนะครับ สำหรับท่านใดที่มีพื้นที่เยอะๆเนี่ยโอ้โหปลูกเป็นแปลงใหญ่ๆเนี่ย สวยงามนะครับ โตได้ดีครับจันทน์แดงอินเดีย ไงคลิปนี้ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ ครับขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่คอยติดตามสนับสนุน สวนป่านานาชาติมา ด้วยดี หวังว่าคงจะติดตามกันต่อไปครับมีอะไรอัปเดตใหม่ๆ ตัวใหม่มาผมก็จะลงคลิปในช่อง สวนป่านานาชาตินะครับหรือติดตามได้ที่เพจ
โอ้ครับ
สวนป่านานาชาตินะครับ
ขั้นขึ้นแก่นคัก
หรือเฟซบุ๊ก
โอ้ยคักเลย
ปาโมดกุชโลครับภาษาอังกฤษครับ ติดตามได้หลายช่องทางครับ มีอะไรผมก็จะอัปเดตลงตามสื่อ ที่กล่าวมานะครับผม ครับสวัสดีครับผม